สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับ เอ่อแฟนๆ Ragnarok Online Valkyrie Uprising นะครับ เอ่อเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูนะครับ นั่นก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างของเกมเอ่อแห่งความทรงจำนะครับในอดีตก็คือ Ragnarok Online Valkyrie Uprising หรือ อาร์ โอ วี ยู นั่นเองนะครับ และ ในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ก็ มีการเปิดตัวเกมภาค ภาคต่อนะครับ ภาคต่อของ อาร์ โอ วี ยู นะครับ นั่นก็คือ Ragnarok V Return นะครับ นั่นเองนะ ซึ่ง Ragnarok V Return นี้นะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ จาก Ragnarok Project S นะครับ ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีเนาะนะครับ สำหรับตัว Ragnarok V Return นี้ ทาง Gravity ก็ออกมายืนยันข้อมูล นะครับในงาน G-Star สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอ่อ เมื่อ เมื่อวันที่วันที่ สิบเก้า มั้ง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ งาน G-Star งานเกมที่ยิ่งใหญ่ ของเกาหลีใต้นะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับ Ragnarok V Return ที่กำลังจะ Open Beta อย่างเป็นทางการนะครับเร็วๆนี้นะ ก่อนอื่นเรามารู้ ข้อมูล พื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับตาม ที่ Gravity ได้เอ่อ เอ่อทำประกาศ อะไรทำการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นออกมาในงาน G-Star นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ ก็เกี่ยวกับอาชีพนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นอาชีพ อาชีพพื้นฐานเริ่มต้นนะครับของเกม เอ่อ Ragnarok V นะครับก็จะมี Crusader Rogue Archer Mage Priest Merchant ซึ่ง เอ่อเริ่มต้น ของเกม Ragnarok V นี้อาชีพนะครับอาชีพจะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับไม่เหมือนพื้นฐานเกมอื่นคือ พื้นฐานเกมอื่นก็จะเริ่มที่คลาส สองขีดหนึ่ง เป็นพื้นฐานนะครับ แต่ตัวเอ่อ อาร์ โอ วี นี้นะครับ อาร์ โอ วี Return ก็ขึ้นอยู่กับ <laughs> ขึ้นอยู่กับทีมพัฒนานั่นแหละนะว่าจะเริ่มอาชีพไหน เป็นอาชีพเริ่มต้นของเกมนะครับ เพราะว่าเอ่อจากการทดสอบ ที่ผ่านมามันก็นะมีทั้งคลาส สองขีดหนึ่ง แล้วก็คลาส สองขีดสอง นะครับที่ให้ทดสอบกันนะ เดี๋ยวก็ รอดูตอน เปิดเกมอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับตัว เอ่อ Ragnarok V Return ว่า จะเริ่มต้นด้วยอาชีพอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคือคาดเดามันคาดเดายากก็อย่างที่บอกไปมัน มันเริ่มต้นไม่เหมือนเกมอื่นๆที่ผ่านมานะครับ อ่ะเรามาดูรายละเอียดต่อไปกันเลยนะ รายละเอียดต่อไปก็เป็น เรื่อง เอ่อ target แล้วก็ ตัวแพลตฟอร์มของเกมนะครับ ก็ target ที่ทาง Gravity เขา ให้ความเห็นมาก็น่าจะอายุ สิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปีนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเอ่อ Android นะครับกับ iOS นะครับคอนเซปต์ก็ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เกม Engine รู้สึกว่าจะใช้เอ่อ Unreal Unreal อะไรก็ไม่รู้เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ขออภัยไม่ไม่ค่อยชินกับโปรแกรมของเกมนะอ่ะต่อเนื่องเลยครับ ต่อเนื่องก็จะย้อนความหลังนะครับ ทีมงานก็จะย้อนความหลังให้ดูว่าเออเกมนี้มันเป็นการพัฒนามาจากเอ่อ Ragnarok Online Valkyrie Uprising นะครับ ซึ่งเป็นเกมแรกนะครับที่เป็นเวอร์ชันเอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับทีมงานก็เป็นทีมงานพัฒนาเดิมนะ ก็พัฒนาต่อยอดจาก อาร์ โอ วี ยู เป็น Ragnarok V Return นะครับเอ่อสำหรับ อาร์ โอ วี ยู นี้ก็มีผู้เล่น ห้าร้อย ห้าร้อย million ห้าร้อย ล้านป่ะนะครับ ห้าร้อย ล้านนะครับ เป็นเกมเอ่อ สอง ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเอ่อรองรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ เปิดแล้วก็ให้บริการเอ่อทั้งหมด แปด ปีนะ อันนี้ก็จะเป็น World Map นะครับ หน้าตา World Map แผนที่โลกของเกม Ragnarok V Return เบื้องต้นนะครับ ก็จะดูสีสันสวยงามนะ ดูน่าติดตามนะครับ มันก็จะแบ่ง มันไม่ได้แบ่งเป็นสเกลเหมือนเกม Ragnarok M Ragnarok เอ่อ Origin นะครับ อันนี้คือมันก็เป็นภาพรวมแล้วเราก็ไปคลิกเอา ว่าเอ่อในจุดนั้นเป็น dungeon หรือเป็นแผนที่นะนะครับ เดี๋ยวรอดูในเกมแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแผนที่นะอ่ะต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการ พี วี อี นะครับ การต่อสู้กับ monster แล้วก็จิปาถะอื่นๆนะครับ ในนี้ก็จะบอกว่าเอ่อสำหรับ story หรือเนื้อเรื่องของ อาร์ โอ วี Return นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน quest นะครับ ห้าพัน quest ก็ไม่รู้เขานับเขานับอย่างไงนะ ก็เออตามเขาละกัน รายละเอียดของ quest นะครับ ก็จะมีทั้งรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ dungeon ก็จะมีทั้งเดี่ยว ปาร์ตี้ กิลด์แล้วก็ raid นะครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะ ต่อมาก็เป็น พี วี พี หรือ Combat System นะครับ สำหรับใครที่ชอบ พี เค นะ เกมนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นเลย โดยเฉพาะ พี เค ใน พื้นที่ทั่วไปนะครับ อันนี้คือเขากำหนดให้ พี เค Field ก็คือจะอยู่ใน dungeon นะครับ เมื่อคุณลง dungeon ไปเนี่ย ตัวละคร ตัวละครที่คุณเห็นนะก็จะเป็นสีแดงนะ ชื่อชื่อตัวละครของ ของผู้เล่นอื่นๆนะที่อยู่ใน dungeon ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เราก็สามารถไป พี วี พี กับเขาได้ตอนนั้นเลย ไม่ว่าเขาจะตี monster ไม่ว่าเขาจะล่าบอสนะ เราอยาก อยากกำจัดผู้เล่นคนนั้นอ่ะ ก็เอาเลยจัดใส่ skill เต็มที่นะครับ ก็นั่นแหละ ก็น่าจะเป็นความสนุกสนาน ในรูปแบบใหม่นะสำหรับตัว พี เค นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเข้า แผนที่ พี วี พี เสมอไป เราก็เอานะใช้พื้นที่ field นี่แหละนะครับ ตีกันเองนะ ก็น่าจะสนุกอีกแบบนะ ส่วน Giant Battlefield อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ แต่ก็เป็นรูปแบบปาร์ตี้นะครับ เป็นทีม ทีม Battle นะ อันนี้วงเล็บเขาบอกว่าเฉพาะ Android นะครับ Android Android เท่านั้นนะ Giant Battlefield แล้วก็ Valhalla นะครับ ก็เป็นปาร์ตี้เช่นกัน ส่วนรูปข้างล่างที่เห็นนะ ก็ จะไม่รู้ว่าเป็น Battle เป็น Valhalla หรือเปล่าหรือ Battlefield นะ มันก็จะเป็น คล้ายๆ MOBA ครับ MOBA MOBA System นะ ถ้าใครเล่น rom อยู่ก็น่าจะรู้ว่า MOBA System มันเป็นยังไง ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็มันจะต่างกันนิดนึงนะ เดี๋ยวรอดูตอนเปิดเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองไปเล่นกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างสุดท้ายที่ทีมงานได้ นำเสนอก็เป็น เอ่อ Red Boss นะครับ Red Boss ที่ผู้เล่นก็รวมตัวกันตีบอสนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะส่งท้ายนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Ragnarok Online Valkyrie Uprising หรือ ใคร ที่อยากลองเล่นตัวเกม Ragnarok V Return นะครับ ก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เอ่อจะ closed beta เอ่อใน ในโซนโอเชียเนียนะครับ ก็คือในโซนของประเทศออสเตรเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ เอ่อเดือนธันวาคมนี้นะ สำหรับวันที่ผมก็รู้แล้วแหละวันไหนแต่ รอให้ทีมงานประกาศทางการละกันนะครับ ส่วนการเปิดเกม Open Beta ครั้งเซิร์ฟเวอร์ลำดับที่หนึ่งนะครับ ตามแผนของ Gravity จะเปิดที่ โอเซเนียนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แรก ซึ่ง เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีภาษาอังกฤษนะครับ ผู้เล่นก็สามารถเข้าเล่นได้ทุกคนนะ ก็เข้าใจง่ายนะ ภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ก็อาจจะเกิดปัญหาหน่วงหน่วงอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะ แต่ก็คงไม่เท่ากับตัวอเมริกาหรอก เพราะว่า sea sea กับโอเซเนียมันก็ไม่ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะไม่น่าจะหน่วงมากนะ สำหรับวันนี้ก็เข้ามาพูดคุยแนะนำเกี่ยวกับ Ragnarok V Return นะครับ จากงาน G-Star สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เพียงเท่านี้นะครับ และหากมีอะไรอัปเดตก็ ให้ติดตามจาก หน้าเพจนะครับ หน้าเพจ Rom So หรือในกลุ่ม Ragnarok V Return นะครับ เราก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะ หากหากมีข้อมูลอัปเดตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับฟัง นะ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ